แพรมีสมาธิอ่ะเราเคยเห็นลิงแบบนิ่งๆไหมอ่ะ เห็นไหมของเขาดีจริงๆอ่ะทำให้ลิงนิ่งได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยกู ไม่ใช่ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะลูก
เอ้ยมันเป็นกาวเหรอช่อแฮ The Destroyer
โอ้โหต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอลูกแล้วเป็นไงผลงาน
รูปหายไปเลย รูปหายไปเลย
ช่อช่อคิดส์ Please subscribe and press the bell icon.
ท่าดาววันนี้เรามีของเล่นสนุกสนุกมาเล่นอีกแล้ว
ชอบเอาวันนี้นะมาชอบเอา
ใช่อันนี้เหรอได้เลยค่ะนี่มาม่าไป F มาอีกแล้ว <laughs> มันคืออะไรก็บอกไม่ค่อยถูกอ่ะมันเป็นเหมือนกับ
แกะแล้วนะมา
เดี๋ยวนะลูกใจเย็นๆนะคะมันเหมือนกับ สติกเกอร์
มาชอบแกะเสร็จแล้ว
เฮ้ยเร็วจังอะ sticker ทรายอ่ะที่เราโรยทรายอ่ะค่ะแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะมันทำออกมาเป็นแบบนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้นะคะมันจะเป็นรูปแล้วก็เป็นแบบช่องรูสติกเกอร์ไว้
แค่แกะมาตรงครึ่งหนึ่ง
เขามีไม้ให้เราแงะใช่ไหมพอแงะเสร็จปุ๊บเราเอาไอ้แผ่นนี้นี่มันมีแผ่นวิ้งวิ้งวิ้งมาให้ไปแปะแล้วก็ดึงออกแผ่นวิ้งวิ้งนี่ต้องเบามือมากเลยนะ มาไม่เข้าใจว่าตอนดึงออกมาแล้วมันจะเป็นรูปอย่างนี้แบบ ขอบมันจะหลุดจากกันได้ยังไงมาก็ยังงงนะ หรือเขาใช้คัตเตอร์หรือเปล่าไม่ใช้ด้วยอะแล้วก็คือมันแล้วแต่เราจะดีไซน์เลยอะว่ารูปที่ให้มาทั้งหมดเนี้ยเราอยากจะมาใส่วิ้งวิ้งตรงจุดไหนบ้างอยากจะเพิ่มความวิ้งตรงไหนสลับสีเห็นไหมแมวนี่เขาใส่หลายสีวิ้งวิ้งเลยหนึ่งนี่เขาให้สีวิ้งมาเพียบเพียบเลย ไม่เคยเห็นนะตอนเด็กๆก็ไม่เคยเล่นอันนี้
มาคิดว่า
สวยอันนี้สีสวยจังเลยลูกวิ้งวิ้งอันเนี้ยอุ้ยอันนี้ก็สวย ดูสิเขามีวิ้งเพียบเลย
ดูของ
ระวังมีเด็กแกะ
ระวังยับ
sticker แล้ว
ว้าวว้าวว้าวสวยทั้งนั้นเลยอ่ะวิ้ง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 อ่ะ
ติดแล้วมา
เฮ้ยกูจริงด้วยโอ้ยติดแล้ว ทดสอบอ่ะลูกทดสอบแบบนี้เหรอลูก โอเคชอบให้เลือกรูปเจ้าหญิงใช่ไหม ผิดด้านลูกผิดด้าน
ไม่นะไม่นะยังแกะ
อย่าแกะเลยเราอย่าแกะเลยเราถ้าแกะมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะขาดเลยเหรอกู
เดี๋ยวดูซิลองแกะดูไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหรือแฮทำถูกหรือแฮทำถูก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคย
โอ้เดี๋ยวขอดูรูปเมื่อกี้ใหม่เขาสอนว่าปิดยังไงอ่ะ มันอาจจะถูกด้าน กูถูกหรือไม่ ถูกด้านหรือเปล่า ด้านวิงต้องอยู่ข้างนอกกลับด้านกลับด้าน
ไม่ใช่ต้องเอาด้านหลัง มันเหนียวมากด้วย
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่เห็นจะหลุดเลยอ่ะ
ไม่มันต้องหลุดจากด้านหลังไปไง
หรอเอาลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่
เรียบๆแล้วโอเคแล้วก็ทีนี้ก็ค่อยๆลอกออก เละ
เละ มาม่าขอทำม้าลายมาม่าจะเลือกทำม้าลายมันจะเป็นม้าลาย เก๋ๆลองดูซิ
ว้าว
น่าจะลง
อ่ะทำเหมือนกับไอ้นี่ใช่ไหม
เหมือนทรายแต่
เหมือนทรายนะคะ
แปะลงไปเอาด้านหลังแปะลงไป
เอาด้านหลังแปะลงไปสมมติป้าม้าอยากจะได้อย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บรูปดูซิได้ทำยังไงนะลูกดูซิ
แปะลงไปเรียบๆแล้วรูป แปะเรียบๆแล้วรูปนี่ ดูมือดูผู้ใหญ่เขาทำนี่
ว่าหม่าม้าทำถูกแล้วเปล่า ดูดิว่าถูกแล้วเปล่าเสร็จแล้วก็แค่ดึงออกเลยเหรอกู
นี่ ก็ต้องดึงออกแล้วนะป้า
เฮ้ย ถือว่าเป็นการทำไฮไลท์ผม
นี่ วิงวิง
วิงวิงสวยเนาะกูเนาะดูดิวิงวิงเอ้ยอันนี้สนุกอะอันนี้สนุกนี่ของเขาชอบไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจถือเป็นว่าเขาทำไฮไลท์ผมโอเคไหมแล้วทีนี้ลองใหม่อะ
เหมือนว่ามันเรืองแสง
เหมือนเรื่องแสงอะเหมือนมันแบบเป็นการทำไฮไลท์ผมอย่างนี้แล้วเขา
คือไม่สวยเลยอะ
อันนี้สนุกอันนี้สนุกอะกู อ่ะแฮแกะมาแล้วเดี๋ยวแฮจะให้ผมเขาสีนี้ใช่ไหมลูกลองดูนะ อ่ะ
อยากให้ผมเขาเป็น
อ๋อเปลี่ยนสีแล้วเหรอลูก ได้อ่ะลูกแปะไปเลยให้ถูกด้านด้านไหนด้านไหนโอเค
เดี๋ยวให้แผ่นมันแพงให้แผ่นมันเรียบๆก่อนเรียบๆก่อนแล้วค่อยแปะลงไป
เรียบๆนะ นี่ไงถ้าหนูยกไปปุ๊บเมื่อกี้มันหลุดหนึ่งรอบแล้วเห็นปะต้องเรียบมากอ้าวดึง ล็อกออกเลย ว้า
ว้า
วเอาละม้าลายของม้านะฉลาดสีหุ้ยนี่สนุกอะม้าชอบ เราก็กะดีๆเพราะว่าเขาก็จะมีไอ้แผ่นนี้มาแค่เท่านี้นะลูกดังนั้นเราจะต้องระวัง
แกะอันที่เป็น
แล้วทำง่าย
ถ้าแปะ
สีได้ไหม
มากอุ๊ยผมม้าทำแอบแหว่งนิดหน่อย
มาแกะอันที่เป็นสีได้ไหม
สวยมาก ได้เลยหรือเปล่า
ไม่ได้ตรงที่เป็นสีขาว
อ๋อตรงที่เป็นลายไม่ได้เฉพาะเป็นสีขาวเท่านั้น
สีขาวคือสติกเกอร์
ไม้อยู่ไหนเออสีขาวเท่านั้น ตกลงว่าของมาม้า มันไม่ใช่ม้าลายอ่ะมันเหมือนม้าลายเนอะแต่เขาเขียนว่าเป็นดองกี้อะค่ะเขาบอกว่ามันเป็นลายมันน่ารักอะเราจะใส่สีอะไรแต่ละช่องนี่ตามใจเราเลยนะเพียงแต่ว่าถ้าเห็นที่เขาเป็นแบบสีสีมาอยู่แล้วอะแกะไม่ได้มันจะลอกได้เฉพาะที่ส่วนที่เป็นสีขาวเท่านั้น ไหนช่อแฮถึงไหนแล้วกระโปรงเจ้าหญิงของช่อแฮน่ารักไง โอ้โห ช่อแฮอันนี้มันสนุกดีเนาะ มาว่าเห็นไหมแฮมีสมาธิอะเราเคยเห็นลิงแบบนิ่งๆไหมอะ เห็นไหมของเขาดีจริงๆอ่ะทำให้ลิงนิ่งได้ด้วยอ่ะ ลิงต้องการสมาธินะทุกคน แต่กำลังจะแหว่งเลยอย่างเงี้ย
เละ
โอ้เละหลายอันแล้วเนี่ยลูกเอ้ยไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้อะ
เละ เละ
ลิงทำอะไร
ทำเละ <laughs>
ทำเละ แต่มันทำง่ายกว่าที่คิดตอนแรกหนูว่ามันยากกูอยากลองไหม
มา
วางรูปมันน่ารักมากอย่างนี้ชอบคำทำได้ไหมครับช่วยไหวไหม
มา ไม่ง่ายแต่ก็ได้ขนาดแฮยังไม่ได้เลยช่อคามจะไปเหลืออะไร
ไม่ไหวเนาะคือถ้าเราช่วย เฮ้ยอย่าไปดูถูก
แต่ ถ้าเกิดว่าช่อคามได้แฮก็พิจารณาตัวเอง
<laughs> ให้ดูหน้าเจ้าแฮดิ
เอาไป
เจ้าแฮทำหน้าใหม่แบบเมื่อกี้ใหม่หน่อย
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกแล้ว
มันไม่ได้เกิดที่ธรรมชาติด้วยนะ
ใช่ ไม่ ไม่
หรอ
เหมาะไม่เหมาะอยู่ในสังคมเมือง
เจ้าแฮไปอยู่ในธรรมชาติก็ได้นะลูก ลิงทำไปเหอะลิง ขอให้เจ้าใช้เล่นศิลปะอย่างมีความสุขทำอะไรก็ได้
<laughs> ที่ ทำไปเถอะ ถึงที่บ้านจะไม่ให้อภัยก็ลิงก็ไม่สนใจอยู่ดี ตอกตะปูหรือไงเนี่ยลิง
เฮ้ยมันก็ไม่เกี่ยวนะอันนี้ลิงไม่ได้ทำยับเอามาโทษลิงมารู้แล้วมารีดไม่เรียบเองมาไปโทษลิงโอ้ขอโทษนะลิงน้อย <laughs> ลิงน้อย
ลิงจะจำสิ่งนี้เอาไว้
มาไม่ได้ตั้งใจลิงน้อยมาทำไม่ดีเอง
ลิงบอกจะเก็บไว้เอาคืน
เอาคืนด้วยเหรอลิงน้อย สนุกอ่ะชอบอ่ะอันเนี้ย ก็กูบอกว่าเหมือนเอาทองคำเปลวไปติดที่วัดเลย มันก็คล้ายๆจริงๆแล้วกูนะตอนเราทำอย่างเงี้ยมามาเสร็จแล้วมามาเสร็จแล้วเย้
เย
donkey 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 นึกว่าเป็นม้าลายแต่ว่ามันบอกเป็น
้
donkey น่ารักอะแล้วเราก็โชว์งานศิลปะของเราไว้เดี๋ยวมามาซื้ออันนี้ให้เพื่อนช่อแฮเล่นด้วยดีกว่าดี ไหม
No, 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 no.
ทำไมอะขี้งกเหรอ
แปะ เปล่าเขาทำได้สวยกว่าแฮแน่เลย
ขี้งกเหรอ เอ้ยว่าไป
เอาไปแปะที่ตู้เย็นได้
ว่าเอ้ยไม่อยากทำอันนี้ช้างเดี๋ยวมาทำช้างอีกตัวนะ
อ่าฮะ
เริ่มจากหูยักษ์ของมันเลย หูใหญ่ๆเลยหูใหญ่สีอะไร
เจ้าเจ้าหญิงไปซนที่ไหนมาคะเนี่ยชุดขาดหมดแล้วเนี่ย
เออเนอะเนอะ
ชุดลอกลอกหมดแล้วชุด
มันแค่บิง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 
เจ้าหญิงช่อแฮ
หรือว่าเป็นไอ้นี่หรือเปล่าซินเดอเรลล่าหรือเปล่าถึงเที่ยงคืนแล้วชุดหายไป
เออชุดขาด
ชุดไม่ใช่ขาดขนาดใหญ่หรอก
ทาดาทาดาเออจริงๆซินเดอเรลล่านี่เอง
ซินเดอเรลล่าตอนจะเที่ยงคืนนะฮะ
เฮ้ยช้างหมาหูแหว่งอะทุกคน หมามาแปะตรงนี้แหว่งนิดหน่อยพอได้แหละเอ๊
แม่หมา
จ๋าลูกเอาไหมอยากทำช้างไหม
คนนี้เขา มันแค่เป็นกากเพชรมันเลยวิงวับวิงวับก็เลยหายไป
วิงวับ
อ๋อ
อ๋อเขากำลังบอกว่ามันเหลือบอะกูเขาอ้างว่ามันเหลือบที่มันหายไปเนี่ยแต่จริงๆคือเปล่าจ้ะเพราะแปะผิดจ้ะอ๋อจ้ะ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 
เดี๋ยวป้าหลังจะเอาคืนเลย
สนุกอะอันเนี้ย
มาอันนี้ ต้องเป็นสีดำๆก็เป็นสี
ผู้ใหญ่
เฮ้ยกู ไม่ใช่ ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะลูก
ให้มันเป็นกาวเหรอ
มันเป็นกาวหมด
โอ้ no
เอาหูมือติด
โอ้ no เฮ้ยอาจจะได้ก็ได้นะ
เอาลองดูลองดูเฮ้ยแต่ให้อย่างนั้น
แต่เปลืองเละ no มันจะไม่เป็นเจ้าหญิง
มันจะไม่เป็นเจ้าหญิงขอบมันไม่อยู่ปิดคืนไปปิดคืนไป
กลับคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไป เอาคืนไปโอ้โหเกือบแล้ว
เดี๋ยวเจ้าหญิงเราเกือบไปค่ะ
เกือบแล้ว
เจ้าหญิงเรา
เกือบตายแล้ว
เกือบจะเละแล้วค่ะ
เกือบเละเพราะลอกทีหน้าเจ้าหญิงไปเลย
เออใช่ใช่ใช่
เรียบร้อยช้างเสร็จแล้ว
ช้างเสร็จแล้วอ่ะช้างเสร็จแล้วสวยมา สวยมา
ชา
อ่ะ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 จุ๊บเลยมันน่ารักเชียวล่ะช้างของ
ติดปากหรือเปล่าเนี่ยกากเพชรติดปากวะเนี่ยอร่อย
มีเปล่ามีวิงวิงติดเปล่า ว้ายโกโก้
อร่อยกาวอร่อยมาก
นี่ของช่อแฮล่ะแฮโชว์เจ้าหญิงหน่อย
เย
เย
ไม่อยาก้ทำปราสาท
้ อ๋อนี่มีปราสาทมันมีรูปอะไรบ้างเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะโอเคอุ้ยมันมีเยอะมากเราลืมเช็คดูว่ามีรูปอะไรบ้างอันนี้ตัวอะไรคะ
มังกร
มังกร
ไม่ใช่เขาเขียนว่าไดโนเสาร์
เขาเขียนไดโนเสาร์แต่ม้าบอกเลยม้านึกว่าเป็นฮิปโปแล้วติดเขาอะ
แต่จริงๆไงก็มังกร
มันกวาง
มังกรใช่ไหมเหมือนตัวอะไรไม่รู้
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ที่ไหนมีเขา
เอาก็แบบว่าเป็นวันคริสต์มาสตกแต่งเขานิดนึงอันนี้อะไรคะ
อ๋อเป็น
อันนี้ castle จริงๆด้วยปราสาทโอเคชอบจะทำอันนี้นะทำเลยลูกอันนี้ตัวอะไรคะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 อันนี้ไก่ rooster นะคะไก่งวงอันนี้ น่ากลัวมาก lion
ฉีดยาช่อแฮหรือยังเนี่ย
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้อะไรคะ
คนละ
โคอาล่าเหรอ
Teddy bear
Teddy bear ทำไมต้องสวัสดีช้าๆด้วยอะโคอาล่าหรือสล็อตสวัสดีช้าๆขนาดนั้นนี้ตัวอะไรเอออันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรรู้ป่ะ
หมู
เก่งมากดูออกเหรอกู
ดูออกหรืออ่านออกมีอยู่สองอย่าง
อ่านออก
อ่านออกค่ะอ่านว่าอะไรอ่านออกแล้วเหรอ
หวังว่าจะเป็นอ่านออก
เขาเขียนพิกกี้ด้วย
เออ
โอเคใช้ได้แสดงว่าอ่านออกเพราะอันนี้รูปอะไร
เนี่ย
เนี่ย น่ารักใช่ได้ใช่ได้ได้ดีตัวแสบ
เนี่ยแหละ ไม่ได้ฉีดยาครั้งเนี้ย
เออเด็กไม่ได้ฉีดยาตัวนี้ตัวอะไรคะตัวนี้ตัวอะไรคะ
นกยูง
ไม่รู้จักเก่งมากน้องยูงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
น้ำมันไก่น้ำมันไก่
นกยูงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
พี่ขอบ
เก่งมากอันนี้อะไร
ดูขึ้นยัง
Christmas tree แพ้ไม่ทันแล้วอันนี้อะไร
ขอดูก่อน้
คัพเค ก
ฉันอยากทำคัพเค้ก
มีคัพเค้กกับปราสาทที่เหลือทำใช้อันนี้ snowman และตัวนี้ตึงตาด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 ึงดา
Snake
snake โอเค
ใช่อ่านออก
เหมือน
snake
เหมือนไส้เดือนเลย เป็นปล้องๆอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลยอ่ะชอบให้ทำต่ออีกหนึ่งรูปก็แล้วกันเนาะลุยเลย
เอา
ปราสาทต้องวินวะ
อ่ะเอ
วิงวับปราสาทต้องวิงวับด้วยเอาสิเอาแล้วปราสาทต้องวิงวับ
าสักอันเอาสักอันจะประสาทแล้วครับเค้ก
อ่ะ
Chouhae สร้างลายใหม่นะ หรือเรียกอย่างว่า ทำลาย
ทำลา ย
ไหนดู หน้าของจอมทำลายดิ <laughs>
สีนี้อันแรก สีที่สองสีเหลือง แล้วก็สีที่
โอ้ เทคนิคระดับ advance นะ three tone นะ three tone
สีชมพู
โอเค ติดไม่ใช่ใครอะตัวเองอะแปะผิดฝั่งกาวมันเลยติดขึ้นมาเลย อ้าวรูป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 ค่ะรูปรูป ต่อเอาต่ออ่ะ ต่อรูปแบบมวยปล้ำใช่ไหมเนี่ย ไปดูมวยปล้ำมากเกินไปหรือเปล่า อ้าวมีเตรียมด้วยมีเตรียมการเจ็บด้วยนะอ่ะ เอา โอเคได้ละเอ้ย ตรีโทน แหว่งแหว่ง กูขอแปะแผ่นหนึ่งได้ไหม
จ้ะ
กูขอแปะอันนี้ไอที่ chouhae ทำเป็นลายเอาไว้
ไม่ ได้
น่ะเละเละ เละ เละอ้าวเละ อ้าวกี่สีเนี่ย วางดีๆก่อนค่ะวางไปดีๆค่ะแล้วลูบๆค่ะ เละอ้าวเละติดไปแล้ว เดี๋ยวๆค่ะนี่มันแปะกากเพชรนะคะไม่ใช่เล่นมวยปั้ม WWE นี่มันแปะกากเพชรแบบ WWE ใช่ป่ะ hardcore มากเลย แปะตั้งเยอะตั้งแยะแถบนี้มันสีเดียวกันหมดเลยไม่ใช่เหรอเฮทำไมไม่แปะให้หมดพร้อมกันแต่แรกอะ ฮะตึกนี้สีเดียวกันหมดเลยตึกนี้ก็สีเดียวกันหมดเลย แกะแล้วเหรอ
แกะ
โอเคค่ะ ต้องมีท่าประจำนะ ส่งไปเรียนมวยปล้ำเนี่ยเขามีเรียนมวยปล้ำไหมเนี่ย WWE อะไรอย่างเงี้ย Chouhae The Destroyer
โอ้โหต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอลูกแล้วเป็นไงผลงาน
รูปหายไปเลย <laughs> รูปหายไปเลย ทำให้ผลงานหายไปเลย
อื้อหือ
ก็แหว่งแหว่งเหมือนหนูแทะ
หนูกินกระบองเพชรไปหนึ่งอัน
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ฮะ
จริงไม่ใช่แค่หนึ่งสามแล้ว
หนูกินกระบองเพชรเนี่ยนะ
กินกระบองเพชรครับเหลือไว้แต่หนาม ที่เหลือเรียบ
เหลือหนามไว้ให้ดูต่างหน้าด้วย
อืม
แต่งหน้าต่าง
ต่างหน้าลูก
แต่งหน้า
ช่อช่อคิดส์ Please subscribe and press the bell icon.